สวัสดีครับพบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมได้เป็น พระชินราช นะครับชินราชอินโดจีนนะครับ วัดสุทัศน์ สองสี่แปดห้านะครับ เฉพาะงานเลี่ยมก็อลังการละ นะครับเฉพาะงานเลี่ยมก็อลังการละ นะครับ ก็ถือว่าเขา เลี่ยมได้ สวยดีนะครับคลาสสิกดี นะครับชินราชอินโดจีนเนี่ยนะฮะ นะครับ ถือว่าเป็นพระที่ มีค่านิยมในการเล่นค่อนข้างที่จะ มากพอสมควรนี่มีทั้งต่อโค้ดไม่ต่อโค้ด นะครับมีทั้งต่อโค้ดไม่ต่อโค้ด นะครับมีหลายพิมพ์ นะครับมีอยู่หลายพิมพ์ด้วยกัน นะฮะ ก็โซนเนื้อหาพวกนี้ก็จะเป็นพวก โลหะผสมนะครับ นะครับเป็นโลหะผสมนะครับ องค์นี้ก็สวยดีนะครับผิววรรณะก็โอเคนะนะครับแล้วก็ได้หนาด้วย นะครับได้หนาด้วย นะครับ พิมพ์พระก็สวยดีแต่ผมผมผมเข้าใจว่า ผมส่องโค้ดให้ดูไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเขาเลี่ยมปิดมาเลยนะครับแล้วผมคิดจะองค์นี้ไม่น่าจะต่อโค้ด นะครับ คิดว่านะนะครับ ก็ดูแล้วน่าจะเป็นโซนทางพวกพิมพ์ต้ออะไรประมาณนี้ นะครับเพราะว่าพระองค์ไม่ใหญ่นะครับพระองค์ไม่ใหญ่นะครับ ก็สวยดีโดยรวมนะครับชีไล่อินโดจีนก็วัดสุทัศน์ก็ถือว่าเป็นพระพิธีใหญ่ นะครับจริงๆก็ตั้งใจจะไปปลุกเสกที่พิษณุโลกกันแหละแต่ด้วยเกิดสภาวะสงครามทำให้การเดินทางอะไรค่อนข้างยาก นะครับก็เลยทำการปลุกเสกที่วัดสุทัศน์เลย นะครับก็เลยทำให้ชีไล่อินโดจีนนะครับออกที่วัดสุทัศน์ นะครับเนาะ ช่วงนั้นก็ เกิดภาวะสงครามก็มีการสร้างพระเยอะนะครับ นะมีการสร้างพระเยอะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับให้กับทหารหารให้กับตำรวจให้กับประชาชนทั่วไป นะครับมีการสร้างพระแทบจะทุกที่เลยช่วงนั้น นะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าพระช่วงนั้นเกจิหลายๆท่านนะครับมีการ สร้างพระออกมาเยอะมากนะครับแล้วก็ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับดีๆทั้งนั้นเลย นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ได้ชินด้านโดจีนมา ให้ชมนะ งานเลี่ยมก็สวยนะครับผ้าก็สวยดีนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วย นะครับแล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ